สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 12 ตุลาคม 65 เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 3 ตัวรองนะคะ 50 51 53 56 57 58 59 มันมี 57 ด้วยนะ 80 81 83 85 8 6 8 7 8 9 นะ 531 815 183 683 586 จับคู่ก็ 5 3 3 5 5 6 6 5 5 8 8 5 8 3 3 8 8 6 6 8 นะคะ ต่อไปบ่าย 4 กับ 7 5 กับ 8 40 41 42 46 47 48 49 นะคะ 70 71 72 74 75 78 79 471 658 857 แล้วก็ 157 เนาะ จับคู่ก็ 4 5 5 4 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อ 5 กับ 8 เหมือนกันต่างกัน 6 กับ 3 4 กับ 7 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ ใครจะซื้อ VIP ก็จับคู่ซื้อเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้นะคะเฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทาง สวัสดีค่ะ